สวัสดีครับฟู้ดเวิร์กวันนี้นะครับผมพาน้องเลโอออกมาเที่ยวกันที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์สืบสารแนวพระราชดำริจังหวัดนครนายกครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเลี้ยงไก่แบบอินทรีย์เพื่อให้ได้ไข่ไก่รสชาติดีแล้วก็ยังปลอดสารเคมีแบบ100%ยอีกด้วยครับผมมาเที่ยวกันเช้าๆแบบนี้นะครับอาจารย์เอ๋อาจารย์ประจำศูนย์เลยขอทำเมนูสุดพิเศษต้อนรับเราสคนกันสะหน่อยครับผม ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องไข่ไก่ที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมใช่ค่ะครับแล้วจะทําอะไรให้เรากินครับตอนเช้าวันนี้เราจะทำไข่คอนโดค่ะไข่คอนโดใช่ค่ะเป็นไข่คอนโดบ้านบ้านเนี่ยค่ะเรามาที่บ้านทุ่งจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านก็จะคอนโดบ้านทุ่งค่ะคอนโดบ้านทุ่งเลยมีกี่ชั้นครับผมวันนี้มีกี่ชั้นวันที่จะมีด้วยกัน4ี่ชั้นค่ะได้แต่สังเกตว่าไข่คุณภาพดีเขาบอกไข่แดงจะแบบเป็นลูกเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่แบน ยังไม่ตีครับอันนี้ใส่อะไรเราจะใส่เท็กกอกลงไปนะคะอันนี้คืออะไรครับขิงอ่ะผมอันนี้คือมันฝรั่งนะคะมีเห็ดหอมค่ะแล้วเราก็มีปุกัดนะคะมีบุกัดด้วยอ่ะใส่พริกไทยลงไปครับมีอะไรครับเราจะใช้เกลือนะคะเราไม่ใช้น้ำปลานะคะทำไมครับทำไมไม่ใช้น้ำปลาครับน้ำปลาจะมีกลิ่นข้าวค่ะเราใช้เกลือนะคะแล้วน้ำมันหอยนะคะแป้งอะไรนี่แป้งอะไรเป็นแป้งกรอบนะคะอ่าแป้งชุบทอดใช่ไหมครับใช่ค่ะ จริงเหรออาจารย์เขาทอดไข่กันด้วยอ้หม้อนี่เหรอครับปกติเราเห็นแต่แบบเป็นกระทะทำไมเราปกติเราอยู่บ้านเราก็ทอดกระทะค่ะแต่เออมันนี่คือคอนโดเราก็เลยต้องทําให้มันเป็นเป็นชั้นเข้าไปนะครัแต่กี้พี่บุ๊กบอกอะไรนะไข่คอนโดอะไรอะไรยังไงนะเราเตรียมกันมานานมากแล้วเราอย่าไปเล่นเลยครับอาคารย์ครับไข่คอนโดดาวแพงไหมครับแอเฮ่โอเคครับฟูเลยอ่ะ อ๋อแล้วก็เบาไฟลงนิดนึงแล้วก็เอาซ่อมจิ้มเพื่อให้มันสุกเข้าไปถึงข้างในใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ค่ะนี่ครับไข่คอนโดสุดยอดเลยนะคะมันจะสุดยอดกว่านั้นเมื่อเราได้ชิมครับอือร่อยอ่ะมันรสชาติมัน มันมีหลายอย่างมากแต่วันที่ผมได้ได้กลิ่นเยอะสุดคือเห็ดนะเห็ดหอมใช่อบอกอว่ากัดแต,แต่ละคามันไม่เหมือนกันนะตักคําแรกได้รสเห็ดตัดต่อมาได้รสมันฝรั่งอีกคําได้รสปูอัดโอ้แต่รู้สึกไหมว่าที่เรากินแล้วเป็นครีมข้างในเนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาวเลยมันจะเป็นเนื้อไข่นุ่มๆเนียนๆแล้วมันอร่อยตรงนี้แหละผมว่ามันเหมือนมีซอสท,ที่เกิดจากไข่อยู่ข้างในนะอาจารย์แล้วเปลือกไข่เอาไปทําอะไรได้ครับเดี๋ยวเราไปทําอาหารกันค่ะอะเอาไปทําอาหารเนี่ยนะผมไม่กินนะหารเปลือกไข่อ่ะกินได้เหรอกินได้ค่ะแบบนี้นะ ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์สืบสารแนวพระราชดำริแห่งนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมาเกือบ10ปีแล้วครับโดยจุดเริ่มนั้นอาจารย์เอนะครับได้ไปเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการทําเกษตรธรรมชาติจึงทําให้เกิดความคิด ที่จะทาศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับกเกษตรอินทรีย์ขึ้นมาครับเพราะได้เล็งเห็นถึงผลเสียจากการใช้ปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีครับอาจารย์เอนะครับจึงนําความรู้มาดัดแปลงทําการ,กรเกษตรให้สอดคล้องและก็กลมกลืนกับวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อต้องการอนุรักษ์ระบบนิเวศชุมชนให้อยู่อย่างยั่งยืนนั่นเองครับก็คือนอกจากจะเลี้ยงไก่แล้วมีไข่ไก่แล้วจริงๆแล้วคือจังเป็นลักษณะของไล่ส่วนผสมป่าหรือว่าใช่ค่ะไล่ส่วนผสมผสารค่ะก็คือครบเลยอะ่ะครบเลยค่ะ เหมือนเป็นเศรษฐกิจพอเพียงไหมจริงๆค่ะใช่ไหมแนวพระราชดำริเลยใช่ค่ะทำแต่พอกาลังของเรานะคะอันนี้คือไก่พันอะไรครับอาจารย์รถแอแลนด์ค่ะไก่พันไข่ค่ะไก่ไข่ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วอาจารย์เขาปล่อยเขาเดินไปทั่วอย่างนี้เหรอใช่ค่ะเขาไม่กลัวคนเลยเหรออาจารย์ไม่กลัวค่ะเหอครับอาจารย์แน่ใจหรือเปล่าผมพาลูกสาวผมมาด้วยนะได้ค่ะลูกสาวผมไข่ดาวนี่ไล่ไก่กระเจิงเลยนะดูจากทรงแล้วเหมือนไก่จะไล่ไข่ดาวมากว่าเลย ไม่แต่แล้วเลี้ยงยังไงให้เขาไม่กลัวคนอย่างเงี้ยครับก็เราให้กินอาหารธรรมชาตินี่คะเกี่ยวด้วยเขาวิ่งเล่นเขาก็อารมณ์ดีโอ้โหมันกระพือจับปีกจับปีก้มปีกไม่เคยไม่เคยจับมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกเหรอครครั้งแรกเหมือนกันเก่งเไไม่รู้แต่ขนเขานิ่มมากเลยนะลองลองลองลูกลขนดูได้ คนก็จะมันใช่ไหมคะเออใช่ผลแบบผมอยากลองจับด้วยตวงผมเองบ้างอ่ะแบบว่าโดยไม่ต้องมีใครช่วยอ่ะคุณต้องใจเย็นๆคุณต้องทำเหมือนแบบเวลาคุณคุณไปจีบสาวต้องต้องนุ่มนวลเหรอเขาหนีผมอ่ะผมเห็นละคุณต้องต้องนิ่มๆต้องนุ่มนวลต้องค่อยๆตะล่อมเขาเป็นสาวสวยต้องค่อยๆตะล่อมหน่อยจับปีกค่ะนี่จับได้แล้วโอ้น่ารักมากขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหม เขาหลังตอบข้าหลังตอบข้าหลังตอบแทนเอาละแล้ววันนี้พี่จะสอนทําเมนูอาหารเช้าครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทําจากไข่ง่ายๆแต่ว่าได้ประโยชน์ครบเพราะว่ามีผลไม้อย่างแอปเปิลรวมอยู่ด้วยแอปเปิลกับไข่พี่มันจะเข้ากันเหรอโอ้มันสุดยอดแห่งความอร่อยตัดหัวสักหน่อยแอปเปิลได้เป็นสองส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็ควานไส้ตรงกลางออกไปก็จะได้เป็นถ้วยหน้าตาแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ เจาะรูเพื่อให้ความร้อนมันเข้าไปได้จากด้านล่างแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปครับเสร็จแล้วก็เอาฝาเนี่ยมาปิดอันนี้วางไว้ในกระทะนะครับผมแล้วก็รอ3นาทีใส่น้าลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาปิดฝา,าหม้อหรือฝากระทะไว้นะครับปุ๊บแล้วก็ผ่านไป3นาทีคุณก็เติมน้ําอีกประมาณสัก3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาผ่านไป3นาทีเติมน้ํา3ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาเป็นเท่าไหร่ประมาณ9นาทีประมาณ9นาที เรียบร้อยพอทำอย่างที่บอกพอคิดไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงเฮียโอ้ my god กุ้ยทอดพลามแปดนะฮะโอ้โหมันออกมาตกลงเขาทแปะกุ้ยทอดอร่อยอ่ะอร่อยครับอร่อยอ่ะโอเคจะได้ไปกินบ้างคือลักษณะมันออกมาคล้ายๆคือไข่มันจะไม่ได้สุกมากเขาเรียกอะไรไข่มันยางมะตูมงี้ป่ะใช่เหมือนไข่ยางมะตูมแบบนี้ตักเลยแบบนี้ต้องมีแอปเปิ้ลด้วยต้องมีแอปเปิ้ลด้วยเหมือนกับพายแอปเปิ้ล อ่าใช่เลยเขาสึกผมนะอ่ะลองจิ้มซ้อนมาคดีอ่ะเร็วลองชิ้นนี้เลยนี่เป็นไงครับมันจะเป็นไข่หน้าตาแบบนี้อยู่ในแอปเปิ้ลถ้าบ้านใครมีเตาอบไม่ต้องใช้กระทะแบบผมนะคราวนี้10นาทีเสร็จไม่ต้องมานั่งหยอดน้ำคืออันนี้คือที่ผมแนะนํามันคือวิธีที่เราไม่มีเตาอบเราใช้กระทะทำบ้านพี่ไม่มีเตาอบอ่ะบ้านพี่มีครับแตาเผื่อเราแบบว่าคนดูไงวันนี้เรามาเรามาในที่แบบธรรมชาติอ๋อมันก็ต้องใช้วิธีธรรมชาติไม่ทำได้วเลยกันนึกว่าใจเย็นใจเย็นม่ผมนึกว่าบ้านพี่ไม่มีเตาอบ คือคนไทยเขาไม่ชินกับการเอาแอปเปิ้ลมาทำอาหารครับผมแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งนะเออถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาแอปเปิ้ลมาทำอาหารกันเป็นปกติอยู่แล้วกินได้อยู่แล้วกินอะไรครับผมเอ้ยใส่ซอสหรือยังครับใส่ซอสเลยอะไรมากมายขอกินก่อนแล้วค่อยพูดอะไรครับอ่ะนี่เพราะรสชาติอร่อยมากไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคุณผู้ชมอร่อยจริงอันนี้ลองทำดูเป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ครับ อาจารย์ครับแล้วในนี้ที่เขาล้องนี่คือเขาเป็นอะไรครับเขาจะหาจะไข่ค่ะจะไข่ค่ะใส่แล้วก็ไข่เหรออ๋อไม่ค่ะแล้วแต่รมแล้วแต่อารมณ์ค่ะเขามาไข่รวมกันไว้หมดเลยครับเขาจะไข่ตรงไหนเขาก็จะไข่เขาประจำอะค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของการที่เราปล่อยเขาให้เขาไม่เครียดอะไรเงี้ยมันเกี่ยวไหมถ้าเกิดเขาเครียดมากๆเขาออกไข่ไหมไม่ออกค่ะก็จะเห็นนะคะว่าไข่ก็จะมีแบบ2สีนะมีสีเข้มกับสีอ่อนแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเลือกซื้อเนี่ยคนจะซื้อแบบเข้มหรือแบบอ่อนดีครับสีเข้มค่ะ มันเกิดจากอะไรครับทาไมสีมันถึงต่างที่การกินอาหารไก่อาจจะได้กินอาหารไม่อิ่มนะคะแล้วก็<ด>พะวะของภูมิอากาศด้วยอะไรด้วยค่ะไข่ไก่แบบออร์แกนิกนะครับจะมีจุดเด่นต่างจากไข่ไก่ทั่วไปตรงที่ไข่ขาวนะครับจะมีความข้นมากกว่าส่วนไข่แดงเนี่ยก็จะนูนเด่นขึ้นมาเนื้อไข่นะครับจะแน่นเป็นพิเศษไม่แตกง่ายเหมือนไข่ไก่ทั่วไปครับเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารอาหารไก่ไข่กันค่ะ อันนี้จะเป็นลาขาวนะคะเป็นลาขาวท้องถิน่นเกิดจากอันนี้เราเราใช้ข้าวแลเบอรี่ก็เอาไปหุงแต่ล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่มาหนึ่งกระบอกเอาใบไผ่รองไว้ข้างล่างข้าวแลเบอรี่ใส่ลงไปแล้วก็ปิดด้วยกระดาษปิดนนะด้วยใบไผ่ใบไผ่ไไทีนึงนะคะจุดสําคัญในการทําให้เกิดลาคือต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นไม้ไผ่ต้องเป็นไม้ไผ่เอาไปวางที่โคนต้นไผ่ด้วย oh, ใช่มันถึงจะเกิดลาแล้วนี้ต้องทิ้งไว้นานไหมครับ4ี่้าวันจนเขาบูดแล้วก็ขึ้นลาเขาไม่บูดค่ะเขาจะหอม จริงค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าไก่จะต้องทานนะคะทานประจําเพื่อที่ว่าถ่ายเข้ามาจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะก็สร้างภูมิต้านทานให้เขาด้วยเหมือนเป็นยาชนิดหนึ่งเลยเป็นยาค่ะข้อดีของการเลี้ยงไก่ด้วยข้าวไรเบอรี่กับข้าวขาวคืออะไรครับต่างกันยังไงฮะข้าวไรเบอรี่จะได้สารอาหารได้สารนาำมากกว่าใช่มีปรุงรสด้วยมีใส่น้ำตาลด้วยค่ะใส่น้ำตาลเพื่อที่เป็นอาหารเป็นจุลินทรีย์เดี๋ยวอาจารย์จะชิมให้ดูด้วยว่าชิมได้กินได้คนเราก็กินลาได้ฮะเพราะว่ามันไม่ได้สกปปกใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็น อันนี้คืออันนี้คือเหมือนหัวเชื้อใช่ไหมครับค่ะจริงเหรอใช่ค่ะกินได้ค่ะจะมีรสหวานของรสชาติเหมือนด้วยหวานนะจริงจริงจริงจะหอมสูตรอาหารไก่ของที่นี่นะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับคุณผู้ชมนอกจากข้าวไรซ์เบอร์รี่และน้ำตาลทรายแล้วนะครับเขาก็ยังมีลำครับผมเปลือกหอยปลายข้าวนะครับข้าวโพดผักกะทินปน หนอกกล้วยและก็ใบเตยครับซึ่งใบเตยนะครับเป็นตัวช่วยเพิ่มความหอมให้กับไข่ไก่ครับผมแล้วก็ยังทําให้ไก่นะครับอารมณ์ดีอีกด้วยครับส่วนผสมอันดับสุดท้ายก็คือหัวอาหารแล้วก็เปลือกไข่ไก่ครับเปลือกไข่ไก่จะช่วยเสริมสร้างแคลเซียมนะครับทำให้ไข่ไก่ที่ออกมามีเปลือกแข็งแรงไม่แตกง่ายครับคือไม่ใช่แค่เพียงทําอาหารเพื่อให้มีสารอาหารใตอนทาให้เขารู้สึกชอบที่จะกินด้วยอยากที่จะกินพอเขากินได้เยอะมันก็มีผลกับไข่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับตัวไหนกิน อาหารเยอะไข่ก็จะออกมาสีเข <reco Christ. S 1> ้มสวยน้ำหนักดีปกติเวลาต้มไข่เนี่ยก็จะออกมาเป็นไข่ต้มที่เป็นไข่ขาวไข่แดงแยกกันใช่ไหมครับผมอันนี้เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนวิธีทําให้เป็นเหมือนแบบไข่เจียวแล้วต้มเร็วคิดว่าจะทำยังไงให้ไข่แดงไข่ขาวเนี่ยผสมกันโดยที่ไม่ตอกาทําำยังไงอ่ะก็เขย่า่ะเนี่ยอ่ะผมคิดว่าน่าจะเขย่าอย่างเงี้ยแหละเราต้องมีตัวช่วยครับนี่ครับอันนี้เป็นปอกแขน คือเวลาเราจะทำเนี่ยต้องให้ไข่เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ,รบใส่เข้าไปครับข้างในให้เป็นรูปแนวนอนตรงนี้นะครับ,รบอยู่ตรงกลางแบบนี้เอาหนังยางมัดให้แน่น <S <S เพื่อไม่ให้ไข่เขาพลิกไปพลิกมาไงอย่างนี้หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้ววิธีทำให้มันผสมกันคือกระตุกแบบนี้ปึ้งทำอย่างนี้ประมาณทั้งสิครั้งได <า S 2> ้แล<อ>้วโอเคอันนี้คือมันจะผสมกันเลยครับนี่ รเรียบร้อยแล้วคือเขา คุณผู้ชมจะงงว่าทำเพื่ออะไรก็เอาออกมาตีก็ได้เปล่าครับถ้าคุณไม่ตอกแล้วคุณไปต้มทั้งฟองเนี่ยก็จะเหมือนกับไข่เจียวต้มนั่นแหละมันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึง่งแล้วก็สีสันก็จะสวยงามหลังจากเขย่าแล้วต้มไว้แล้วคือมันจะเป็นเหมือนไข่แดงไข่ขาวที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วคงไม่เคยกินไข่ต้มแบบนี้ฮะใช่ยังไม่เคยครับคือรสชาติมันเลยจะเป็นกลางๆปกติเรากินไข่ขาวเนี่ยมันจะจืดจืด่ไหม,มแล้วไข่แดงมันรสชาติเข้มขน้นแต่นี่อพอมันผสมอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยรสชาติออกมามันกำลังได้ที่่พออมมมมัันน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 ผสกแลล้้้้วววเเเหืืจะยขขึาาาิไป อ่าครับผมเราไปห้อาหารกนดีว่าเอาตักใส่เลยค่ะไปใส่ในรางของเขาอะค่ะอ่าลูกมากินค่ะมากินกันลูกเขาก็โอ้เขาวิ่งมาแย่งกันเลยอะโอ้มากันเต็มเลยอะกินจากมือกินจากมือไหนลองเลยไอหนูโอ้ยจิกจิกมือผมมันจิกมือผมเขาจะาจะจิกโดนถุงมือนะไม่ไม่จิกแรงฮะเขาเหมือนหยอกเราอะค่ะเขากินไปเราก็จับเขาเล่นกับเขาได้เนี่ย คืออย่างที่บอกครับว่าพอไก่เขาได้เลี้ยงธรรมชาติแล้วเขาไม่เครียดเนี่ยมันเลยทําให้คุณภาพของไข่เนี่ยมันดีสุดยอดเลยสินั่งเล่นกันได้เลยทุกตัวเลยอะ่ะปกติแกะไข่ต้มบ่อยไหมก็บ่อยนะครับผมแล้วก็แกะได้เร็วอะ่ะเอางี้ดีกว่าไม่มีใครสู้ผมได้หรอกอย่างเัออออ้อย่างเั้ก็ต้องวัดกันหน่อยนะพี่ก็มีเทคนิค ออะต่อให้ก่อนและเริ่มก่อนเลยอะถ้าไข่แพ้ต้องกินสองฟองเลยไม่มีน้ําจิ้มเพียวๆกินไข่ต้มสองฟองเลยเหรออ่ผมไม่ต้องรีบตวยอยอเขาิีเขาเร็วมากเรื่องไข่แต่ว่าผมมีเทคนิคมาเล่นให้ดูอันนี้เทคนิควิเหรอเนี่ย ป็นผมนะพี่ชาันีะผมไม่เป็นพ่อครัวแล้วนะผมเริ่มทำรายการอาหารแล้วนะต่อยังไม่ดูปดูเทคนิคเทคนิคเมื่อกี้เราต่อให้ก่อนแล้วสบายใจเวลาเราไม่รีบของผมนะอันนี้จะเป็นเทคนิคการแกะแบบล็อกข้ามนะครับด้านด้านแหลมทําเล็กๆไว้แล้วก็ด้านด้านที่เป็นมนมนนี้ทํวางกว้างไว้หน่อยนะครับเอามือปิดปิดให้พอดีตรงเนี้ยัเหมือนให้มันเป็นสุญญากาศแล้วก็ปากเข้าไปเป่า เนี่ยเหรอเทคนิคมันมันอันนี้ลูกนี้ไม่ได้ละมันลมมันทะลักออกมาละอ๋อ,อแต่คือแกะหัวแกะท้ายแล้วเปล่าอ๋อเองดูมันจะไปสู่จาดการอะเฮ้ย <Okay. S 2> ทำรายการไปกลับบ้านแล้วโอ้โ <laughs> ห <laughs> oh. อะไรเนีออ่ยพี่ซ้อมมาได้เยอะอะไรเนี่ย <laughs> เลิกเป็นเชฟอ่ะเป็นผมอ่ะ <laughs> ผมเลิอกอ่ะไม oh. ่กล้าเค็มตัวเองแล้วอ่ะว่าตัวเองทำอาหารได้อ่ะโอ้โ<อ>ห <laughs> นี่ไงอ่ะอะไรน้อยผมก็ทำสำเร็จแล้ว <laughs> <laughs> อร่อยไหมครับ เราแพ้เด็กใช่ไหมครับโโงครับนอกจากจะได้มาเห็นวิธีการเลี้ยงไก่นะครับเพื่อให้ได้ไข่ไก่อินทรีย์รสชาติดีๆแบบนี้แล้วอาจารย์เอ๋ยังมีสูตรเด็ดในการทําเมนูซุปไข่สกัดเข้มข้นให้เรา2คนได้ชิมกันอีกด้วยครับอร่อยไหมคะคือมันก็คล้ายกับนมเปรี้ยวแล้วก็แต่ข้นขึ้นหน่อย แล้วก็จริงๆมีกลิ่นของไข่อยู่ด้วยนิดนึงนะยังไงฮะมันมีนมเปรีย้ยว มันมีน้ำผึ้งมอนเป็นเครื่องดื่มแบบของหวานและของว่างอะไรเงี้ยไม่มีกลิ่นคาวเลยไม่แต่เดียวอร่อยครับผมต้องบอกว่าเป็นซุปที่เหมือนกับบำรุงอ่างเงี้ยหรอใช่ค่ะมันช่วยเรื่องอะไรอ่ะช่วยในเรื่องการขับถ่ายระบายนะคะใช่กินล้จะทำให้เราสึกสดชื่นแจ่มใสก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนอาหารเสริมใช่ครับซึ่งทํามาจากไข่ใช่ค่ะเอาไปพอกหน้านะคะหน้าเด้งอ๋อพอกหน้าก็ได้ด้วยได้ด้วยก็ต้องบอกว่าคือเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไข่เนี่ยมาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับไข่ด้วย สำหรับขั้นตอนการทําซุปไข่สกัดเข้มข้นนะครับอันดับแรกเราจะต้องล้างไข่ไก่ให้สะอาดก่อนครับทีนี้เราก็นําไข่ขาวกับไข่แดงที่ตวงปริมาณไว้เรียบร้อยแล้วมาปั่นประมาณ2นาทีจากนั้นถึงใส่เปลือกไข่ที่นึ่งฆ่าเชื้อโรคแล้วลงไปปั่นอีก5นาทีครับตอนแรกนึกว่าอาจารย์พูดเล่นเรื่องเปลือกไข่กินได้ผมกินได้จริงนะคือไก่ก็กินได้คนก็กินได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วมันคือแคลเซียมเราเป็น<ไ>สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา ันดับต่อมานะครับใส่น้ําผึ้งแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ลงไปปั่นอีก2นาทีครับผมปั่นให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับแล้วก็นํามาใส่โหลหมักไว้อีก30วันครับหมักไว้30วันอาจารย์บอกว่าจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมโอเคกรองนี่เพื่ออะไรครับอาจารย์ครับเราไม่เอาเปลือกนะนะคะตอนนี้เพราะเปลือกเราหมักเรียบร้อยแล้ว30วันเราได้แคลเซียมแล้วคือแคลเซียมในลงไปอยู่ในเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมใช่ค่ะนำซุปไข่ที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปต้มที่อุณหภูมิ6 0องศาเซลเซียส พักไว้ให้เย็นแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุปไข่สกัดเข้มข้นตอนนี้ก็มาถึงเมนูของฟู้ดเวิร uh ์กละวันนี้จะเอาไข่เนี่ยมาทำทั้งของขาวและก็ของหวานและที่ยิ่งไปกว่านั้นเมนูที่ทำวันนี้ทั้งหมดนะครับเป็นอาหารมังสวิรัติสำหรับคนที่กินไข่กับนมได้นะครับเริ่มจากของหวานกอนดีกว่า สังขยะช็อกโกแลตสังขยะช็อกโกแลตอันนี้เลือกดาร์กช็อกโกแลตครับประมาณ50%จะแต่ไม่หวานมากนะเอามาละลายผ่านน้ำร้อนแบบนี้แล้วเวลาเราทำสังขยะฟักทองใช่ไหมครับก็จะมีไข่กับน้ำตาลปี๊บง่ายๆเลย <c oughs> เขาผสมรวมกันบางสูตรก็จะมีกะทิด้วยครับแล้วก็เทลงไปในลูกฟักทองแล้วก็ไปนึ่งวันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยแต่เราเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไปแต่เราไม่ใช้ฟักทองตอนนี้พี่พูดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นภาพเลย ต้ค,ค่อยๆทากันไปนะให้พี่วัดรูปให้ดูแม่ไม่ได้ครับผมไม่ <c oughs> ต้องรูปครับผมครับผมโอ้โหน้ำตาลฟีไม่ต้องเงยอะครับออหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าคุณผู้ชมใช้ช็อกโกแลตท,ที่มีความหวานมากเนี่ย <c oughs> <ๆ S 1> ก็ไม่ต้องไปเติมน้ําตาลตรีเลยก็ได้ <c oughs> รู้ไงว่าเลโอจะแบบว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสใช่มับผมซึ่งคนฝรั่งเศสจะไม่ทานขนมหวานเหมือนคนไทยแน่นอนอแต่วันนี้พี่รู้ใจผมพี่ไปศึกษามาหมดแล้วครับผมโอ้โหลู้ประวัติผมเรียบร้อยรู้หมดเลยครับผมพ่อผมเชื่ออะไรสมยศ คนฝรั่งเศสที่สมยศนะพี่แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป2ฟองกับน้ำตาลปี๊บครับคนให้ละลายเข้ากันครับตอนนี้ช็อกโกแลตละลายเรียบร้อยอย่าอย่าให้มันร้อนจัดนะเดี๋ยวไข่มันสุกเลยต้องให้มันแบบอุ่นๆอ๋อ,อแต่นี้เราไม่ต้องใช้แป้งเลยเราไม่ใช้เลยครับก็ใช้เนื้อไข่ล้วนๆเลยครับที่สำคัญคือวันเนี้ยเราได้ไข่อินทรีย์ไงด้วยความเหนียวของไข่ขาวกับไข่แดงมันจะทําให้เนื้อของเราเนี่ยมันข้น<ช>แล้วมันหนาเป็นชั้นอ่ามันก็จะอร่อยและเข้มข้นกว่างเห็นไหมครับว่าไข่ที่เนี่ยเขามีความหนืดมาก แล้วก็1ครับถ้าใครมีฝาปิดใช้ฝาปิดก็ได้หรือถ้าใครมีพลาสติกแรปแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่าทาไมให้น้ำอะ่ะมันหยดลงไป<อ>ที่หน้าขนมราไม่งั้นหน้าขนมมันจะไม่สวยนึ่งครับ10ถึง15ทีอยู่ที่ปริมาณที่ทำถ้าทำเยอะก็15ทีระหว่างเรารอของหวานใช่ไหมเราก็จะมาทำของขาวของขาวเรานี่เป็นข้าวราดซอสไข่ซอสไข่ ใช่ซอสที่ทําขึ้นมาจากไข่โดยที่ไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นเลยใส่น้ํามันลงไปครับประมาณ1ช้อนโต๊อแล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงพะแนงหรือว่าพริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับ1ช้อนโต๊ะเต็มๆแบบนี้ระหว่างนั้นก็จะมาหั่นตัวเห็ดรอไว้ครับอกนินหอมใช้เห็ดแชมปิญองถ้าใครมีเห็ดสดก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะแครอทข้าวโพดใครจะใสอะไรก็เริ<ด>่มหอมอ พร้อมแล้วครับอ่าเดี๋ยวพอเริ่มได้กินอมหอมเราไม่เอามันเราไม่เอาไหมนะไหมเราไม่น่าทานครับใส่น้ําซุปลงไปครับเป็นน้ําซุปกระดูกไก่ครับผมต้องทำให้พี่แกงมันแตกแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าสีซอสมันจะเริ่มสวยขึ้น ใส่เห็ดลงไปครับครับผมแล้วก็ปรุงรสชาติหน่อยนะครับใช้น้ําตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยให้มันออกหวานหน่อยคือแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะจริงๆผัดเห็ดกับไอ้ซอสพริกแกงราดข้าวก็อร่อยแล้วแต่มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับกินเลยไม่ต้องทำแล้วเฮ้ยทำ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 เดี๋ยวว่าผมขอเดี๋ยว่าผมขอครับผมแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดเดียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอแล้วนี่เป็นแป้งมันครับผสมน้ํานิดนึงครับผมเวลาเราใส่แป้งมันลงไปนะครับต้องคนตลอดเเเเวววลลาาาไไมมมมม่่่่งงงงััั้้้้้นนนนนนแแปปปจะะกกกอออ็ฮดีี๋ยหตตุผทใส พอมันข้นปั๊บแล้วเวลาเราใส่ไข่ลงไปเนี่ยไข่เราจะเป็นเส้นเส้นเป็นเกล็ดเกล็ดสวยๆแต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นน้ำซุปปกติพอคุณใส่ข่ลูกไข่มันจะกระจายหมดแล้วมันจะไม่ดูเป็นซอสรู้สึกถึงความเป็นซอสไหมรู้สึกครับอ่านะอารมณ์เหมือนใส่แบบเหมือนราดไข่ข้นเลยอ่ะ<ช>ไข่ข้นพริกแกงเนี้ยนะใช่หรือว่าถ้ามองอดีๆจะเหมือนบางคนจะมองเป็นแบบเหมือนซอสสปากเกตตี้ก็ได้นะใส่ใบมะกรูดหั่นฝอ,อยลงไปหน่อย ซอสเราก็เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนครับผมแล้วมันต้องมีเครื่องกินเคียงหน่อยเคยทานแบบแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไหมเขาจะมีแบบพวกเหมือนผักทอดหรืออะไรทอดมากินเคียงอ๋อเขาเรียกอะไรพวกเทมปุระหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนี้เรามาไขา่เราต้องไข่ให้ตลอดเลยอันนี้คือให้สุดคือไข่แบบที่เราไปหมุนกันไงพอเรามาหัน่นแปบบุ๊บก็ไปทอดได้เลยทอดให้มันมีความกรอบเหมือนเวลาเราทานไข่ลูกเขยครับครับทอดแบบไม่ต้องไปคลุกแป้งไม่ต้องคลุกอะไรเลยนะเรียบร้อยครับข้าวราดซอสไข่ เวลาเราได้นะครับของหวานเราใช่ไหมครับเนี่ยังไม่เห็นหน้าตานะออกมาให้ดูกันดีกว่าโอ้โหพองสวยงามครับผมจะเอาสตรอเบอรี่มาแต่งหน้านิดหนึ่งครับอ่าใบเปเปอร์มิ้นต์ถ้าคนไทยก็ซาลาแน่ครับโอ้โหเป็นไงครับอาจารย์ฝีมือผมกับน้องเขาเป็นไงครับดูดูหน้ากินนะคะแต่ต้องชิมรสชาติก่อนอเมนูนี้นะครับข้าวราดซอสไข่ครับผมข้าวราดซอสไข่สดหยิบตามใจชอบ อันนีม้มาจากที่นี่เลยที่นี่ค่ะปลูกแบบออร์แกนิกใช่ไหม<ช><ะ>ค่ะบรสชาติดีมากยิ่งผมเนี่ยชอบทานเผ็ดเนี่ยผมใส่พริกนะฮะลงไปนิดนึงเนี่ยร,รสชาติมันกลมกล่อมมากด้กวยความที่พนันแหนงเนี่ยเขาจะเผ็ดนิดนึงอยู่แล้วละ่ะพอเรามาได้กับข้าวนะแล้วก็ไข่กับกรอเรบเห็ดอะไรปนกันไปหมดเนี่ยชาติกลมกล่อมมากลงตัวเป็นไงบ้างอาจารย์ <S <S รสชาติเผ็ดใช่ไหมก็ยอดเผ็ดแล้วก็ได้รสชาติของของพีง่แกงความหอมของพิ่แกงนะคะแล้วก็ความกลมกลืนของเห็ด เวลาทานรู้สึกว่ามันมีความหวานมันมันไหมรู้สึกครับรู้สึกค่ะความหวานที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์แต่เป็นความหวานที่มาจากไขอ่อะแล้วความมันความข้นของซอสแบบเนี้มันไม่สามารถทําได้ด้วยการใส่แป้งหรือใส่กระดิหรือใส่อะไรมันต้องเป็นไข่แบบนี้นะครับ,รบ <ๆ S 1> จะได้ซอสเข้มข้นแบบนี้เลยครับผม <ๆ S 1> แล้วมาถึงอันนี้สังขยาช็อกโกแลตครับเมนูของหวานนึกว่าเค้กไหมมันเหมือนเค้กเลยอะค่ะคสตรอเบอรี่ด้วยครับอาจารย์ตัดความหวานให้มันมีความมันเข้าไปด้วยครับ เห,เ,เหมือนกลายเป็นชอ็อกโกแลตชอล็อกโกแลตเค้กเลยอะ่ะจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินชอ็อกโกแลตมากกินชอ็อกโกแลตเนี่ยมา,มาเยอะมากแต่เนี้ยเราใช้เหมือนดาร์กช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมมันทำให้มันยังมีคงความขมแล้วก็พอมาตัดกับสตรอเบอรี่อะไรทุกอย่างโอ้ลงตัวมากพอมากินตัวนี้เนี่ยคือเรากืนลงไปแล้วมันรุบลงไปเลยอร่อยไหมครับอาจารย์อร่อยอร่อยก็คือความเนียนของไข่ความหวานของชอ็อกโกแลตนะคะแล้วก็จะกินแล้วก็จะนุ่มเหมือนกับละลายในในปากเลยอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินกันต่อนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์เอ๋นะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ไข่เรามาเพียบแล้วรู้สึกว่าจะมีแถมกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะผมมีบ้างผมมีบ้างมีค่ะไอเดียขอบคุณครับขอบคุณครับพีเอ๋ครับครับผมแล้วก็น้องเลโอนะครับเออก็คือเป็นคนที่มีความรู้เรื่องไข่มากปอกไข่ได้เก่งมากทำไข่ได้เก่งมากแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญขอบคุณรายการนะครับฟุตเวิร์กด้วยแล้วกันครับที่เชิญผมมานะครับขอบคุณครับ ไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่มาแข่งเป่าใครกับผมใหม่โอเคป้าผมเนี่ยพร้อมเสมอ <ไป S 2> ขอ <ไป S 2> ให้พี่ไปฝึกมาถ้าทำไม่ได้เนี่ยเลิกเป็นเชฟเลิกคุยเลิกคุย วันนี้นะครับได้มาสัมผัสชีวิตแบบพอเพียงนะครับได้อยู่กับธรรมชาตินะครับสภาพแวดล้อมแบบนี้น่าอยู่มากจริงครับและที่สําคัญไปกว่านั้นนะครับผมได้รู้จักวัตถุดิบดีๆอย่างไข่อินทรีย์นะครับไข่ที่ปลอดสารนะครับอยากให้คุณผู้ชมลองไปทําอาหารเมนูใหม่ๆดูนะครับจากไข่หรือจากวัตถุดิบที่หาได้รับรองว่าจะได้สนุกกับการทําอาหารแน่นอนครับและวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไข่ดาวไข่มาไข่ดาวโต้งมาอันนี้น้องโต้งอันนี้น้องไข่ไก่ กับไข่ไข่ดาวคุยกับโต้งเลยดิไข่ดาวนิ่งมากอะ